สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Mickeymix Time เย้ ครับผม วันนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับผม ก็ ก่อนอื่นเลยก็ขอ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวยกันไปทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนอ่ะดูช่อง Mickeymix Time กันด้วยตลอดทั้งปีนี้เลยนะครับผม
Okay.
ก็คลิปแรกนะครับ ของปีเนี้ยผมก็จะมาทำเกี่ยวกับเกมที่ผมอะเล่นในช่วงที่ ปีใหม่เนี่ยแหละเพราะว่ามันไม่ได้ออกไปไหนไงมันก็ต้องอยู่บ้านเพราะว่าโควิดกำลังจะ กลับมาก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายกันดีๆนะครับผมก็เกมที่ผมเล่นนะครับก็คือเกม Dragon Ball Legends นะครับก็คือเอาตัวละครจากในเรื่อง Dragon Ball อะมาสู้กันตึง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  ครับผม ก็ มันจะมีโหมดหนึ่งอะในเกมอะก็คือโหมด Summon ก็คือการสุ่มตัวละคร โดยตัวละครอะที่เราจะได้อะ ก็จะมาในรูปแบบการชาปองเนี่ยแหละ โดยแพ็คที่มันแบบโคตรแรเลยตอนเนี้ยก็คือแพ็คสองศูนย์สองหนึ่งของ New Year นะครับ ก็คือ Happy New Year มันเป็นแบบ แพ็คที่มี Rising กับ พวกแบบ Sparking หรือตัว Limited ต่างๆอะไรพวกเนี้ยครับเป็นแพ็คที่โคตรคุ้ม เพราะว่าผมอะเปิดไปแพ็คหนึ่งแล้วใช่สิบตัวก็ได้แบบ Sparking หมดเลยแล้วก็จะมี Limited อะ ตัวสุดท้ายตัวหนึ่ง แล้วผมอะก็ได้นั่งเก็บเพชรเนี่ยแหละจนถึงพันแล้วผมก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูนะครับผมว่าผมจะได้ตัวที่ดีหรือไม่หรือว่าจะเกลือแต่ไงมันก็การันตีดีไปหมดอยู่แล้วครับก็ไม่ต้องเสียเวลากันมากมายเนาะ ไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน ไป โอเคครับทุกคนก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมมาแล้วนะครับผม ก็ ตัวของผมก็จะมีโกจิต้าซุปเปอร์ไซยาบูโคตรเท่ ก็เข้ามาสู่ที่โหมด summon กันเลยนะครับผม โดยการที่เนี่ย อันนี้แหละที่ผมจะเปิด แต่ว่ามันจะเป็นอันนี้ที่ หนึ่งพัน เพชร ดูนะครับว่า จะมีตัวไหนการันตีบ้างที่จะได้ นี่ก็จะมีแบบเวจิต้า อย่างเงี้ยนี่ก็ซูเปอร์ไซย่าก็อดซูเปอร์ไซย่าเวจิโต้ตัวเนี้ยผมได้มารอบที่แล้วแต่ถ้าเกิดได้อีกอ่ะก็โคตรคงโคตรคุ้มอ่ะ แล้วก็ฟิเซอร์ ตัวนี้ก็จะเป็น Legend Limited นะครับก็จะเป็นแบบตัว rare ๆอย่างนี้ก็ Legend Limited เหมือนกัน แล้วก็จะมีพิโกโล โอ้โห ซุปเปอร์ไซย่าก็อด ซุปเปอร์ไซย่าเวจิต้า อย่างเงี้ย ซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สามของโกคู แล้วก็นี่โกคูแบบพลังไคโอเคน อะไรพวกนี้ครับ โอ้โห มีตัวหน้า น่าจับตาแบบน่าร้องมาก ก็ ไม่ต้องเสียเวลาละ มาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่า ไปละ ไป เอาละเว้ย เอ้ย เอาวะ เริ่มโหลด เขาบอกว่าโหลดนานๆน่ะจะดี จะได้ฉากดีๆ โอ้ย อื้อหือ จะดีไหม ต้องรอดู เอาเว้ย คุณ จะดีไหม อย่าเกลือขอร้อง ขอดีๆเลย อื้อหือ ยังไงนะ โอ้ ยังยังยังรอก่อน
特別に
เฮ้ย ตัวละครใหม่
稽古をつけてあげましょう。
เออ โอเค อ้า โอ้ย ซุปเปอร์ไซย่าโกเทนคูด เออ โอเค ได้ตัวละครใหม่ เอาวะ เอาวะ ทั้งคลิป อย่าเกลือนะลูก เอ้ย เออ โอเมก้าเชลลอน เยี่ยม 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 ซุปเปอร์ไซย่าสี่เวจิต้า เอ้ย โอเค อันนี้เกไซย่าแมน สุดยอดอยู่ ตัวโหด อย่าเค เมื่อกี้ โอ้โห ไม่น่ารีบกดเลย เวจิต้า ไอ้นั่นอ่ะ เอ้ย อันนี้ดี โกฮังตอนเด็กโคตรโหด เว้ยเว้ยเว้ย โอ้ย เออ โกเทนร่างเด็ก เอ้ย ได้อยู่ ไม่แย่ โอ้ย limit break ไอตัวเนี้ยแม่งไม่น่าได้เลย แต่ก็ไม่เป็นไร เอ้ย แต่เชลลอนอะโอเมก้าเชลลอนอะโคตรแบบ โคตรคุ้มเลย บอกเลย โอเค โอเค เกสยาแมน หกดาว เจ็ดเค อันนี้แหละ เอาไปเล่นได้ เนี่ยโกฮังอันเนี้ย ก็หกดาวเหมือนกัน โอ้ยโอเค เชี่ย เนี่ยเวจิต้าที่ได้มาใหม่มั้งอันเนี้ย นี่ก็ถือว่าดี เอ้ยไม่ใช่ดีทั้ง เออมองผิดว่ะทั้ง ตอนที่ย้าย ย้ายมาโลก อันเนี้ยโคตรสุด โอ้เพราะว่ามีโกคูแล้วไง อันนี้ก็แบบโคตรดีอ่ะ มีเวจิต้าอีกตัวหนึ่ง สุดยอดสุดยอด ไม่เกลือ ถือว่าไม่เกลือ ก็ สุดยอดเลย งั้นก็ ไปลองดู สักตัว อ่ะ ลองดูอีกแพ็คนึงก็ได้ เนี่ยเอาแพ็คเนี่ย แพ็คนี้ก็จะเป็น Happy Weekend ก็น่าจะดี ลองดู หนึ่งร้อยเพชร จึ๊บ ได้ตัวเดียว แต่ก็น่าจะดี รอดู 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 มีแถมให้เลยเนี่ย เฮ้ย ลูกมาสอง แต่แม่ง ถ้าเป็นกราฟิกอีกแบบหนึ่งอะแบบ สีแดงหรือไม่ก็อยู่ร้านน้ำแข็งอะไรเงี้ย น่าจะได้ดีกว่านี้อืม แต่ก็ไม่เป็นไร จะได้ตัวอะไรนะ โอ้ โคตรเกลือ ก็ ประมาณนี้แหละ จะ จะยังไงต่อดีอะก็น่าจะประมาณนี้อะไม่น่ามีอะไรเพิ่มแล้วแหละ โอเค ก็ ไม่มีอะไรแล้วก็ เดี๋ยวกลับไปไอ้นี่ก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวไปปิดคลิป ครับผมก็ จบกันไปแล้วนะครับ กับการสุ่มกาชาของ Dragon Ball Legends กันนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe กับผมช่อง Mickeymix Time ด้วยนะครับผม ก็ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรแบบนี้อีกก็ บอกกันมาได้นะครับผม แล้วก็ขอเพชรหน่อยนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ก็ ไม่มีแล้วละ ก็หลังปีใหม่นี้ก็จะเริ่มทำคลิปให้มันเยอะขึ้นนะครับผม หลายๆคอนเทนต์ก็จะ ก็จะได้รับการพัฒนาขึ้น ก็ขอให้ทุกคนตามดูด้วยนะครับผม
Okay.
ก็ท้ายสุดนี้ ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาถ้า ลาไปก่อน บ๊ายบาย จะเล่นอะไรก็ไม่รู้ ไปละ